สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งครับ กระผมใจหนึ่งต้นคนบอกว่าจากว่าอยากรายงานตัวครับพี่น้อง มือแรกครับ มือแรกแหกมันนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ SANY SY135c-10 ครับ คันใหม่นะครับ คันใหม่ ที่มาอยู่นำเฮานะครับ เป็นมือแรก แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่ได้ออกงานนะครับ ยังไม่ได้ตักดินจักเที่ยวครับ มื้อนี้ละนะครับ กำลังสิทำการลงรถ กำลังทำการสิลงรถครับ เอาผู้อาวุโส เอาระดับอาจารย์มาแหกมาหมานครับ อาจารย์เตี้ยครับ คนอยู่เทิงรถพุ่น <laughs> บังคับเพิ่นมามือหนึ่งครับ มาแหกมาหมานให้ ให้รถค้ำรถคูณคือเพิ่นนั่นล่ะนะครับ ไก่คือใส่เพิ่นเอา อยู่เทิงสูงพุ่น <laughs> มีเสาวิทยุพร้อม ฟังภาษาจีนคือเก่า เอาละครับพี่น้อง สิได้ทำการลงรถแล้วนะครับ เป็นเทื่อแรกแหกหมานสิได้ทำการเฮ็ดการเฮ็ดงาน อยู่กับ SANY ครับ SANY SY135c-10 ครับ เอาเลยเอาใช่ครับพี่น้อง เดินลงรถแล้ว ถือว่าหน้างานหม่องนี้ดีเด้อเนี่ย แต่เอารถใหม่มาเจิมนะครับ เอามาแหกมาหมานเลย ลงอย่างนิ่มครับ โอ้ สุดยอดครับ เปิดหันไฟมานี่ <laughs> เอายินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ พี่น้อง ยินดีต้อนรับรถคันใหม่ต่อสังกัดทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ครับ ขอให้เจ้าผ้าหาเงินหาทองเด้อ ลำลำเรื่อยๆนะครับ วอร์มกันนี่ทำการวอร์มครับ <laughs> ส่งคือว่าดิ ไม่แกะกล่องครับ แกะกล่องเลยนะครับพี่น้อง ไฟยังติดน้ำบุกกี้อยู่ เพีย ยัง เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมองตักครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งของใหม่ครับ SY135C นะครับขีด10ครับพี่น้อง หลังจากที่ออกมาใหม่ครับบ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตักดินแล่นขายในบ้านครับ โอ้ของใหม่ก็เกิดขี้ดินมวนออกหลอกครับนั่นนี่ ไงกุบเทียบครับ เอาแจ็คสิบาจังไดครับ <laughs> บ่มีดังโปงเปงโปงเปงครับเบิ่งความเร็วครับพี่น้อง ความเร็วของ SANY SY135C ครับคันใหม่ของทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ครับ ในการตักดินขายครับพี่น้องเหมาะสำหรับการตักใส่หกล้อดำนี่ละนะครับ ประหยัดน้ำมันในจักหน่อยนะครับ มือหนึ่งก็น่าสิเบิดอยู่ประมาณจัก บ่หลายดอกนะครับ <laughs> เลยบอกไปพี่น้องก็สิว่า แม่นบ่ว่าสิว่าเอาเลยครับ แต่ดังดีครับ ไหนหน่อยครับ <laughs> 5 ฟันครับเมื่อกี้5 ฟันนะครับ รุ่นเก่าตัวของผมนั่นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สี่แขว เอาพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับโอ้เสียงเครื่องก็ดังนิ่มดีครับ พอแต่ลงจากรถยังไงกุบถีบครับ เอ้ย ฝุ่นครับพี่น้อง ผมพาพี่น้องเลี่ยงฝุ่นกันยางครับ เป็นคลิปแรกที่พี่น้องได้เห็น SANY คันนี้ตักดินครับพี่น้องครับ <laughs> เอา ความเร็วนี่ก็ ใช้ได้นะครับ ลุยฝุ่นเลยครับเอาว่ากันไปครับพี่น้อง <laughs> ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็นการทำงานของรถไม้เฮ้านะครับ รถขุด SANY ครับรถขุด SANY SY135C ครับ รุ่น 10 นะครับ ยังนิ่มๆยังไม่มีเสียงปงเปงปงเปงนะครับ เหมาะแก่การ ลอกนาดินนี่แหละนะครับพี่น้องตักดินใส่หกล้อดำนะครับ แลนขายน้ำหมู่บ้านนี่ต้องเอารุ่นนี้นะครับเอา200มาบางเทื่อก็ ยืนกินน้ำมันหลายซื่อๆนะครับเบิดมือหนึ่งก็ 4,000 กว่า 5,000 นะครับ200ก็ได้แต่คันงานถ้อยก็โอ้พระเอกเพิ่นอยู่200นะครับ งานถ้อยหลายๆหลายๆเที่ยวมื้อละจัก300เที่ยวนี่ก็ได้นะครับ สำหรับงานถ้อยของรถใหญ่นะครับ คันหน่อยนี่ก็เอาได้200นี่ก็โพดละละมือหนึงนะครับ เบิ่งดีๆเด้ออย่าให้ดากไล่เด้สิ <laughs> รถใหม่หวงแน่เป็นธรรมดาครับพี่น้อง ตัวเดินนี่แฮงครับ ตัวเดินแรงนะครับ ตัวเดินก็แรงได้ใจอยู่นะครับ ถือว่าพอประมาณนะครับ เอาเป็นคลิปแรกที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ในการตักดินใส่ดั้มของรถขุดคันใหม่เฮานะครับ รถขุด SANY SY135c-10 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องคอมมอนเรลนะครับ 4 สูบเครื่อง CJJ1 ครับ ยังใหม่ๆนะครับ แต่ว่ากะ เอามีแต่ฝุ่นนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เอาติดต่อนะครับ ติดต่อกับเซลล์ได้เลยนะครับสำหรับรถขุด SANY ครับ รถขุด SANY ตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะครับสิว่าน้อยก็บ่น้อยดอกนะครับเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณจัก 0.63 คิวนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม K7 นะครับ ในการ ความเร็วอยู่ที่เพิ่นนี่แหละนะครับ อันนี้มีลายกระแทกด้วยนะครับ มีลายแยกลายกระแทกครับ จอดถ่ารถดั้มครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องซะก่อนนะครับ พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับ สวัสดีครับ